สุดสัปดาห์องศาข่าว เจาะข่าวร้อนรอบสัปดาห์ โดยหนึ่งนุชบุญมาวงศ์และจารุวรรณเอี่ยมยิ่งพาณิชย์
กลับเข้าสู่รายการกันต่อค่ะเรื่องของความคืบหน้านะคะเหตุระเบิดที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ยังอยู่ในความสนใจของหลายๆฝ่ายนะคะแม้ว่าเหตุการณ์นี้จะผ่านมาเกือบ1เดือนแล้วนะคะแต่ว่าการออกหมายจับนะคะผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะโดยทางพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองนะคะก็ได้ลงไปติดตามตรวจสอบ ควบคุมคดีนี้เนี่ยด้วยตัวเองเลยนะคะมีการเดินทางไปที่ศาลมณฑลทหารบกที่15นะคะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนี้ด้วยตัวเองนะคะเพื่อที่จะยื่นขออนุมัติต่อศาลนะคะในการออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีลอบวางระเบิดนะคะซึ่งล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะมีการออกหมายจับกันไปแล้ว3รายนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับไปแล้ว2รายนะคะโดยนะคะผู้ต้องหารายล่าสุดนะคะที่มีการขอออกหมายจับเป็นรายที่3นี่ก็คือนายเสรีแวมามุนะคะอายุ31ปีนะคะซึ่งเป็นชาวนะคะอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะคะก็มีการตั้งข้อหาร่วมกันมีวัตถุระเบิดที่ใช้เฉพาะแต่การสงครามที่นายทะเบียนไม่อาจออกใบอนุญาตไว้ได้นะคะแต่ว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไงนะคะไปตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะกับคุณอภิชาติหงสกุลผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนนี้อยู่ในสายและสวัสดีค่ะคุณอภิชาติคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสอบถามความคืบหน้านะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังจากผ่านมานานเกือบ1เดือนตอนนี้ล่าสุดมีการออกหมายจับผู้ต้องหาไปแล้ว3คนและมีแนวโน้มจะออกเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับในส่วนของผู้ต้องหาที่ออกหมายจับไปแล้ว3คนในคดีเหตุระเบิดที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในช่วงวันที่11 และก็ 12 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งล่าสุดนั้นทางพลตำรวจเอกศรีวรานะครับรังสิพรามนกุลนั้นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ไปขอหมายศาลนะครับที่ทหารบกจังหวัดเพชรบุรีนะครับเพื่อที่ออกหมายจับนายที่คุณหนึ่งนุชพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งเป็นรายล่าสุดชื่อนายเสรีแววมามุนะครับซึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ
ชาวจังหวัดสงขลาอยู่ที่อำเภอเทพานะครับซึ่งก็เป็นรายที่3ในส่วนของอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับในครั้งนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งในการสืบสวนอะไรต่างๆเนี่ยก็ คาดว่าทางตำรวจเนี่ยนะครับโดยชุด ของท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปมากพอสมควรนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือณตอนนี้ก็คือหลังจากออกหมายจับไปแล้วเนี่ยทั้ง3รายนะครับ ซึ่งอยู่ในระหว่างที่เจ้าที่เองเนี่ยกำลังติดตามอยู่นะครับซึ่งบุคคลที่ออกหมายจับไปแล้วทั้ง3รายเนี่ย ซึ่งแนวทางการสืบสวนรวมทั้งของฝ่ายมั่นคงก็เชื่อว่า เป็นกลุ่ม ที่เคลื่อนไหวนะครับก่อเหตุอยู่ในพื้นที่ภาคใต้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราจะดูจาก ดูจากประวัติหรืออะไรต่างๆที่ค่อยๆออกมาก็จะพบว่าทั้ง3คนเนี่ยน่าจะรู้จักกันนะครับแล้วก็เคยก่อเหตุทั้งที่หาดใหญ่นะครับและทั้งที่สมุยมาแล้วเช่นกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีคดีติดตัวอยู่นะครับแต่ก็ยังหลบหนีการจับกุมอยู่ ตรงนี้เองนะครับเป็นเรื่องที่ต้องติดตามต่อไปว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย3คนเนี่ยที่เกิดที่วางระเบิดที่หัวหินเนี่ย เจ้าที่เองเนี่ยจะสามารถจับกุมตัวมาได้หรือเปล่านะครับนั่นเป็นสิ่งสำคัญนะครับซึ่งก็ต้องคอยติดตามต่อไปแต่เชื่อว่าทางตำรวจเองหรือทางฝ่ายมั่นคงเองก็คงจะมีข้อมูลนะครับก็คงจะอยู่ในระหว่างการที่จะติดตามตัวนะครับแล้วก็ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็ได้บอกไว้เสมอนะครับว่าสำหรับบุคคล ที่ถูกออกหมายจับเนี่ยตอนนี้เบื้องต้นก็คือยังหลบหนีอยู่ในประเทศไทยเรานะครับ
ค่ะค่ะซึ่งก็มีข้อมูลยืนยันใช่ไหมคะว่าน่าจะยังไม่ได้เดินทางหลบหนีออกนอกประเทศ
ครับตามหลักฐานนะครับน่าจะยังอยู่ในประเทศไทยเรานะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งตามที่มีการพูดคุยกับท่านพลตำรวจเอกศรีวรานะครับแต่ว่าแน่นอนที่สุดครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ต้องบอกว่า วันนี้วันที่10วันนี้วันที่10นะครับก็
ค่ะ 10 กันยา
วันที่10นะครับก็พรุ่งนี้ก็ จะครบ1เดือนในการที่เกิดเหตุลอบวางระเบิดแล้วจนทำให้มีผู้เสียชีวิต2รายแล้วก็บาดเจ็บเกือบ30รายนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วผู้บาดเจ็บนั้นตอนนี้นะครับก็ได้ออกจากโรงพยาบาลไปหมดแล้วแล้วก็ไปพักรักษาตัวแล้วนะครับส่วนชาวต่างชาติเองก็เดินทางกลับประเทศไปแล้วบางส่วนนะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือมาตรการการป้องกันแล้วก็ที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ก็คงที่ เป็นปัญหาที่จะต้องกันมาถกกันแล้วก็มาพูดคุยกันในหลายๆมาตรการนะครับรวมทั้ง
ค่ะ
ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เองนะครับ ที่บริเวณหอนาฬิกาเนี่ยที่อำเภอหัวหินนะครับพลตำรวจตรีธนายุทธนะครับ วุฒิจรัสธำรงเนี่ยซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภาค 7นะครับแต่ก็เดินทางมารักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรประจวบคีรีขันธ์เองท่านก็คิด แผนขึ้นมานะครับชื่อว่าแผนยุทธการพิทักษ์หัวหินเองนะครับ
ค่ะ
ก็มีการสนธิกำลังกับตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจภูธรหัวหินตำรวจท่องเที่ยวตำรวจทางหลวงนะครับตำรวจน้ำแล้วก็ทหารรวมทั้งฝ่ายปกครองของอำเภอหัวหินนะครับ ก็เพื่อที่จะระดมฝาดล้างอาชญากรรมแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและกับ ผู้ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยนะครับซึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้เองนะครับก็ถือว่าการเปิดยุทธการพิทักษ์หัวหินในครั้งนี้นะครับก็รวมทั้งตำรวจ พลร่มด้วยนะครับค่ายนเรศวรด้วยมาร่วมกันนะครับเนื่องจากว่า เป็นมาตรการที่จะสร้างความเชื่อมั่นความมั่นใจให้กับประชาชนและการท่องเที่ยวนะครับหลังเกิดสถานการณ์ที่มีการวางระเบิดนะครับที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จะมีการตั้งจุดตรวจตั้งจุดสกัดรวมทั้งหาข่าวนะครับทั้งตำรวจทั้งนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบต่างๆนะครับมีด่านตรวจความมั่นคงอะไรต่างๆนะครับซึ่ง
ค่ะค่ะ
ตรงนี้เอง ก็เป็นส่วนแนวทางหนึ่งนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วในการที่เปิดแผนยุทธการพิทักษ์หัวหินไปแล้วเมื่อคืนนี้นะครับซึ่งคาดว่าในเร็วๆนี้ก็ทาง ท่านพลตำรวจเอกวุฒิลิปตพัลลภนะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็มีกำหนดที่จะลงพื้นที่นะครับแล้วก็เตรียมที่จะปล่อยแถวระดมฝาดล้างครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในพื้นที่หัวหินนะครับก็ต้องบอกว่า ส่งผลกระทบกับภาคของการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการท่องเที่ยวเองนะครับ เหมือนกับ ตอนนี้เหมือนกับ ช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย ถึงตอนนี้เวลาที่จะผ่านไปพรุ่งนี้ก็จะเกือบ1 เดือนจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาจริงนะครับแต่ว่าจากการที่เข้าไปพูดคุยสอบถามกับผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆนะอาจจะเป็นร้านค้าระดับ
ค่ะ
กลางๆหรือระดับชาวบ้านอะไรต่างๆอย่างคุณป้าที่ขาย ตะโก้เบญจพงศ์นะครับใน อยู่ปากซอยที่เกิดเหตุจุดระเบิดจุดที่1ในซอยบาเบียเองก็บอกว่า
ค่ะ
เงียบมากนะครับ
อืม
เสาร์อาทิตย์นี่เคยมียอดสั่งซื้อตะโก้เบญจพงศ์เนี่ยครับ เยอะนะครับแต่ตอนนี้ก็ลดมานะครับ
ค่ะค่ะ
คุณป้าแกก็เล่าให้ฟังแล้วก็ถามแกว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแกก็บอกว่าเชื่อมั่นว่ามันก็มีผลเรื่องกระทบจากเรื่องของการที่เกิดเหตุระเบิดนะครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติน่ะอาจจะเนื่องจากว่าเป็นช่วงโลซีซั่นก็อาจจะมีน้อยแต่ว่าคนไทยนะครับที่จะสั่งตะโก้เนี่ยเขาบอกว่าน้อยลงไป
อืม
นะครับรวมทั้งไปที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่านะครับซึ่งที่นั่นก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับก็มีการพูดคุยกับทางเจ้าของร้านขายกาแฟอะไรเขาบอกว่าเงียบมากๆเลยช่วงนี้
ค่ะค่ะ
ระยะหลังเกิดเหตุระเบิดมานะครับ
ค่ะ
ไม่เพียงเท่านั้นนะครับรวมทั้งสถานที่แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆด้วยเหมือนกันอย่างเช่นพื้นที่อุทยานแห่งชาติ300ยอดหรือพื้นที่กุยบุรีนะครับแล้วก็เขตรอบนอกเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ประกอบการบอกว่าน่าจะมาจากเรื่องของ ความที่เกิดเหตุความไม่สงบที่ครั้งก่อนนะครับทำให้คนไทยเนี่ยอาจจะมาท่องเที่ยวน้อยลงแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งหน่วยงานทั้งภาครัฐหรือรัฐบาลหรือแม้แต่กระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาเองเนี่ยก็พยายามที่จะสร้างภาครัฐฟื้นฟูให้การท่องเที่ยวกลับคืนมานะครับก็มีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ทั้งหมดนะครับก็เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนเองหรือนักท่องเที่ยวเองเนี่ยต่างก็ยังหวั่นวิตกนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหัวหินเนี่ยจะกลับมามีความสงบสุขหรือมีความปลอดภัยไหมจะไปเดินทางไปไหนหรือจะไปท่องเที่ยวในเทศกาลสำคัญวันสำคัญได้อีกไหม
ค่ะ อืม
ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่พี่น้องเขา อยากได้ความมั่นใจ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะยังไงก็ตามนะคะก็เห็นหลากหลายมาตรการที่หน่วยงานทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันในการที่จะฟื้นฟูนะคะความมั่นใจด้วยเรื่องของบรรยากาศการท่องเที่ยวด้วยให้กำลังใจชาวหัวหินนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอภิชาติหงสกุลนะคะผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็จะมีรายงานความคืบหน้านะคะทั้งเรื่องของคดีด้วยนะคะหลังจากที่มีการออกหมายจับผู้ต้องหาไปแล้วนะคะ3รายนะคะแล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศเรื่องของการฟื้นฟูนะคะการท่องเที่ยวเรียกความเชื่อมั่นเพราะต้องยอมรับว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยก็อาจจะกระทบต่อความเชื่อมั่นบ้างนะคะนักท่องเที่ยวชาวไทยเองก็จะไปเที่ยวก็อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะปลอดภัยหรือเปล่านะคะหรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวต่างชาติช่วงนี้อาจจะเป็นช่วง
ครับ
low season นะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูนะคะช่วง high season เนี่ยก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวกลับมาท่องเที่ยวเหมือนเดิมนะคะ